ฝันว่ามีคนได้นำทองมามอบให้อาจารย์
ครับ
อันนี้เป็นเพียงแนวทางให้ลูกศิษย์ลูกหาเพราะว่าเราก็ได้เข้ามา3งวดติดอันนี้เป็นงวดที่4เลขรัฐบาลไทยงวดนี้
ค่อยก็ว่าเราเป็นต้นนั่น
อาจารย์บ่
คุณป้าเด็กน้อย กระถามซื่อๆ
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับท่านผู้ชมวันนี้เราเดินทางมาที่นะครับบ้านอาจารย์แซมนะท่านผู้ชมครับวันนี้มีการปล่อยตัวเลขโค้งสุดท้ายนะครับผมว่าประจำวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ 2567 เลขเด็ดเม็ดเดียวอาจารย์แซมนะครับหลายท่านก็ตั้งตารอคอยนะครับผมวันนี้นะครับ ผมบ่าวศักดิ์แล้วก็วิโสพรน้องนาเดียนะครับเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศด้านในนะครับท่านผู้ชมใครเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเข้าไปดูด้วยกันครับท่านผู้ชม ครับ
เต็มนะ
น้องนาเดีย นาเดียวิสุภพรครับ แล้วก็พาท่านผู้ชมมาส่อง ทะเบียนรถอาจารย์แซมนะครับ ไปกันเลยที่ชมไลฟ์สดทางช่องแฟนเพจนะครับ วันนี้เรามากันที่นะครับบ้านอาจารย์แซมนะครับผม ตามโค้งสุดท้ายนะครับของอาจารย์แซมเมื่อประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 โค้งสุดท้ายอาจารย์แซม เลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตาม อาจารย์แซมนะครับผมชมบรรยากาศตอนนี้ อาจารย์แซมกำลังรับ <coughs> พาลูกศิษย์ ทำพิธีสะเดาะเคราะห์นะครับผมเสริม บารมีนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วใครที่เห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
พอถลอก ก็จะ ขนมทำ ไป
เชื่อมไฟนี่นะ เชื่อมไม่ไฟ เชื่อมไม่ไฟบางครั้งในเชื่อมไม่ไฟนี่
เชื่อม
เชื่อม
นะครับดีสักครู่นะครับ คงจะเป็นการปล่อยตัวเลขโค้งสุดท้ายเลขเด็ดเม็ดเดียว อาจารย์แซมวันนี้มาลุ้นกันว่าอาจารย์จะปล่อยตัวไหนให้เราเป็นแนวทางนะครับ การเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยนะครับ 16 ตุลาคม วันนี้ขอให้เฮงปังทุกท่านนะครับผมใครเห็นคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผม วันนี้เราได้เลขเด็ดแน่นอนนะครับผมแนวทางวันนี้ ไม่พลาดนะครับท่านผู้ชมครับได้แน่นอนไม่มีกักนะครับผมพร้อมกันทั่วประเทศใครที่ชมไลฟ์สดตอนนี้ก็สามารถกดแชร์ออกได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ แชร์ออกไปช่วยๆกันนะครับผมช่วยๆกันแชร์กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับท่านผู้ชมครับ แนวทางวันนี้นะครับผมอยากให้ทุกท่านมีโชคมีลาภ 16 ตุลาคมนี้นะครับผมวันนี้อาจารย์แซมก็พร้อมที่จะปล่อยตัวเลขให้เราได้รับชมนะครับ
นี่เริ่มทำเพลงได้มากขึ้นเลยเลย เอาเลย
เพราะตัวเลข
เมื่อไรอัน ต้องขึ้นคู่เลยเพราะว่าสำนักนี้ต้องเอาเลยเพราะว่ามาหอด จัดเลยว่าท่าน
มีกูมีใครเนาะ
บ่มี
ใส่เลยเนาะ
ใส่เลย บ่ได้ขึ้นกาดก่อนเลย อัมพล เอากระดาษมา
นะครับผมนาทีระทึก
จะได้
พ่อบ่
นาทีระทึกนะครับ
ได้ <coughs> เดี๋ยวเอาตัวใหม่
มันไปแล้ว ครับผม เรารอนะครับผมรอนะครับอาจารย์จะปล่อยแล้วนะครับผม ความกันตัวโลก เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์เลยนะครับผม
สองอัน
ตัวไหนมาเป๊ะตรงเป๊ะ
เข้ามา
นั่งได้บ่ยังบ่บัง สูง
แมลงวันขึ้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์จัดการเอง อ่ะปิดประตู เดี๋ยวอาจารย์แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวอาจารย์จะ ทำให้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง
เงียบๆใช่ไหมอาจารย์ เงียบๆหน่อยเด้อครับผม
ฝั่งนี้เลื่อนมาเลื่อนมา
ปิดเลยครับอะไร
ครับ
ปิด ปิดประตู ปิดประมาณกลางนะครับผมปิดแล้ว
รอนะครับผมท่านผู้ชมพิมพ์รอนะครับรอ
เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ กุมารทองลูก
โอ้ย ที่ไหนที่ลุก
<laughs> ตัวเดิม รอนะครับผมสวัสดีคุณ นะครับคุณดวงจันทร์นะครับ คุณณภัทรจิตนะครับผมณภัทรจิตนะครับ คุณนิตยานะครับผมยายพันธ์นะครับสวัสดีครับคุณอุไรรอนะครับผม ตอนนี้อาจารย์ทำตัวเลขแล้วนะท่านผู้ชมครับ วินาทีระทึกนะครับผม พร้อมกันทั่วประเทศ นะครับใครจะ ได้ไปจับจองฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับ หรือว่าลอตเตอรี่นะท่านผู้ชมเนาะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ FC ท่านครับ ตอนนี้เวลาก็ 10 โมงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ รอนะครับอาจารย์กำลังเขียน นะครับก็มี หลายช่องนะครับผมพี่ๆหลายช่องครับวันนี้ร่วมกัน มาถ่ายทำนะครับ อาจารย์เคาะหัวแล้วครับผม
อ่ะข้างนอกพร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมยัง
พร้อมครับพร้อม
ข้างนอกพร้อมหรือยัง
กดแชร์
พร้อมโดนแล้วครับพร้อมโดนแล้ว
อ่ะ
ลำดับต่อไปก็จะได้พบกับ กุมารทอง
405 40564นะครับ 46นะครับ 40546 แคปไว้เลยนะครับ FC นะครับแคปไว้เลยนะครับ
เปิดกระดาษ
47ด้วยนะครับผม พิมพ์มาได้ครับใครเห็นตัวไหนก็พิมพ์เลยนะครับผม ช่วยกันพิมพ์นะครับช่วยกันพิมพ์นะครับ FC ทุกท่านนะครับผมน่ารักจังครับผมครับ
เม็ดเดียวเม็ดเดียวครับ405 4
กลางปีก นางงามกลางปีก
เออ
เอายังไม่มี ปิดหน้า เอา ไหน ไหน นางงามค่อยๆหันครับนางงามค่อยๆหัน
อืม ช้าๆครับช้าๆ สาธุสาธุครับ
แม่เปิดครับเปิดว่างเปล่าเลย เม็ดเดียวนะครับ
เม็ดเดียวอาจารย์แซมนะครับผมใครเห็นแล้วก็
ตัวกัน
กดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมนะครับผม16 ตุลาคมนะครับผม
ตัวกัน
405647 054647 เม็ดเดียว 4647นะครับผมอาจารย์แซมรวยรวยรวยนะครับผม
นานๆค้างก่อนแป๊บนึงถ่ายรูปอารมณ์นิดนึงอารมณ์นิดนึง โอเค ได้เรียนยังครับผม3 2 1โอเคเดี๋ยวก่อนนะ
ครับผม
โอเค
กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาสอบถามคุยต่อกับอาจารย์ต่อแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้
ครับผม
ครับนี่แล้ว
มาให้อาจารย์
เรียบร้อยครับผม405ครับ โอเคปิดไว้แล้ว
โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ
อาจารย์ก็มาตรงให้หน่อย
0 5
ในมือก็มีด้วย
4 6
ธรรมดาที่ไหน
46ล่างนะครับ46ล่างเนาะ
ฟันธงไหมฟันขาดไหม
ดูดีๆดูดีๆดูดีๆ
0 5 9 4 6
47ไปไหน47ไปไหน
หันข้างหันข้าง
กุมารงอนครับตบเป็นกุมารงอน
4 7 ล่าง 6 4 7บนนะครับบน47บนนะครับ
อาจารย์แซมบอกว่าไม่ยอมใครนอกจากยอมอาจารย์ป้อม เรื่องด้านตัวเลขนี่ไม่เคยยอมใครนะแต่ยอมอาจารย์ป้อม ครับ อาจารย์ป้อมมาเปิดเรื่อง
อ่ะ ไอ ที่อื่นอาจารย์ไม่กลัวนะ มีอาจารย์คนเดียวที่จะล้มอาจารย์ได้ ก็คืออาจารย์ป้อม
อะไรนะอาจารย์ฟังไม่ชัดฟังไม่ชัดเมื่อกี้
อาจารย์มีอาจารย์คนเดียวที่จะฆ่าอาจารย์ได้ คืออาจารย์ป้อม
โอ้อาจารย์ป้อมหัวเรอเลย
<laughs> อ่ะก็ วันนี้เป็นโอกาสดีเนาะเวลาดีที่วันนี้ได้มาพบปะกับลูกศิษย์ลูกหาหลายคน
ครับ
เสียง ได้ยินชัดเจนไหม
ชัดเจนครับอาจารย์
ก็วันนี้เป็นวันที่14วันที่14เดือนตุลาคม ถือว่าเป็นโอกาสดีโอกาสงามที่อาจารย์ได้มาพบปะกับลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะได้ปล่อยแนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์ ก็อาจารย์ก็ได้ฝันดีมาก ฝันดีตั้งแต่ ก่อนที่จะมาปล่อยหวย แล้วก็ฝันว่ามีคนได้นำทองมามอบให้อาจารย์ เป็นพระเลี่ยมทอง เขาบอกว่าอาจารย์อยากได้เท่าไหร่เอาไปเขาว่าอย่างนี้เขาให้อาจารย์ อาจารย์ก็ได้หยิบเอาเต็มกำมือว่าเป็นพระเลี่ยมทอง ก็เลยมอบให้อาจารย์อาจารย์ก็เลย นั่งนิมิตกรรมฐาน ก่อนที่ลูกศิษย์ลูกหาจะมาหาอาจารย์ปรากฏว่าเลข ที่ยังเหมือนเดิม ที่อาจารย์มั่นใจ ก็คือ46 47แล้วก็ข้างบนที่อาจารย์เห็นมันมีเลข0ก็คือ405
405
ก็คือ 405อันนี้เป็นเพียงแนวทางให้ลูกศิษย์ลูกหาสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นอาจารย์ไม่สนับสนุนการพนันหวยใต้ดินให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นถือว่าเป็นแนวทางอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นแนวทางจากอาจารย์เพราะว่าเราก็ได้เข้ามา3งวดติดอันนี้เป็นงวดที่4ดูให้เป็นศิลปะดูให้เป็นไม่ต้องไปเครียดดูบางคนดูแล้วไม่ต้องไปเครียดเนาะดูให้เป็นศิลปะเพราะว่าเลขที่อาจารย์กรรมฐานนั้นเมื่อคืนมองเห็นเลขบนก็คือ405แล้วก็5005สำหรับงวดนี้ใครที่ชอบเลข0มีใครชอบเลข0ไหมบนถ้ามีใครชอบเลข0ก็
ครับ
ก็นำไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยแล้วก็เลขของอาจารย์ไม่มีเปลี่ยนแปลง ก็คือ46กับ47แล้วก็มั่นใจว่าจะมาล่าง แต่ก็ไม่รู้นะ ก็เป็นแค่เพียงแนวทางแต่ว่าเลขบนอาจารย์ก็ให้405หรือว่า ทุกอย่างไม่มีแน่นอน หรือถ้าเราจะซื้อเราก็ซื้อทั้งล่างทั้งบนไว้เราก็ซื้อกลับด้วยเพราะว่าเลขอาจารย์ก็ให้ไม่เยอะวันนี้ให้แค่1 2 3หาง
อาจารย์โอ้ ของแท้ตัวนี้
มี05แล้วก็46แล้วก็47ถือว่าหวยงวดนี้อาจารย์ก็ให้ไม่เยอะ อาจารย์ก็ให้แค่05แล้วก็46แล้วก็47ถือว่าเป็นนิมิตหมายของสวรรค์อันดีงาม ที่อาจารย์ได้มาเผยแพร่ให้ลูกศิษย์ส่วนแล้วว่าลูกศิษย์นั้น จะได้น้อยได้มากขึ้นอยู่กับลูกศิษย์บุญวาสนาแต่ละคน เพราะว่าของทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วมีเหตุปัจจัย เมื่อ ของของใครของของมัน เมื่อถึงเวลาอันสมควร เมื่อเราได้ทำไว้แล้วของทุกอย่างที่เราทำไว้อธิษฐานแล้วมันจะมาปรากฏแน่นอน แต่ถ้าใครนั้นไม่ได้ทำไว้ต่อให้อธิษฐานแทบตายมันก็จะไม่ได้บางคนได้หวย3ตัวไม่ซื้อก็มี อาจารย์ก็บอกว่าของทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนเป็นของของเราที่เราได้ทำมาบางคนได้เยอะแสดงว่าคนนั้นก็ทำของเขาได้ทำมา ของทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วได้ทำมาทั้งสิ้น ใช่ไหมถ้าคนเราไม่ได้ทำทานไว้ไม่ได้สร้างไว้เมื่อเราอธิษฐานนั้นของสิ่งนั้นก็จะไม่มาแน่นอน ถ้าคนใดคนนั้นได้ทำไว้แล้วเมื่อเราอธิษฐานไว้ของสิ่งนั้นก็จะมา อาจารย์ถึงบอกว่าแล้วแต่บุญใครบุญมันเลขรัฐบาลไทยงวดนี้405แล้วก็2ตัวได้แก่4647เม็ดเดียว4647อ่ะ
ชัดเจนชัดเจน
ครับผม
อันนี้เป็นแนวทางของสุดท้ายแล้วไม่มีเปลี่ยนแปลง
ครับ
ให้แค่นี้ ให้แค่แนวทางโค้งสุดท้ายไม่มีเปลี่ยนแปลง ใครที่เห็นแล้วก็ไปสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยอาจารย์ไม่สนับสนุนให้เล่นหวยใต้ดินแล้วก็ให้ระวังเรื่องของเพจปลอมที่ชักชวนเข้าไปเล่นการพนันในกลุ่มไลน์ หาเจอที่ไหนให้ตักเตือนแล้วก็ให้บอกกันด้วยว่าเป็นเพจปลอมอาจารย์ไม่มีให้เข้ากลุ่มไลน์ จะออกเฉพาะ YouTube อย่างเดียวถ้าใครไปเจอใน Facebook หรือว่าในอะไรก็แล้วแต่ให้จำไว้เลยว่านั่นคือเพจปลอม ใครที่ติดลิงก์ว่าให้เข้ากลุ่มไลน์นั่นคือเพจปลอมให้เตือนลูกศิษย์ลูกหาให้ระมัดระวังไว้ด้วย อาจารย์จะบอกแค่ว่านี่คือรัฐบาลไทยที่อาจารย์มอบให้ในงวดนี้แล้วแต่ลูกศิษย์ลูกหาจะไปซื้อเอา ไปซื้อแล้วแต่บุญใครกรรมมัน ใครทำมาเยอะก็ได้เยอะใครทำมาน้อยก็ได้น้อยแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคน อาจารย์ไม่สามารถที่จะไปบังคับให้ทุกคนซื้อได้บางคนไม่ซื้อก็มีแล้วแต่เนาะบุญใครกรรมมันใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ไหมอาจารย์ป้อม
ฮะ
ตัวไหนอาจารย์ป้อมชอบตัวนู้น
ก็อยู่ในนี้หมดแล้วก็ให้เป็นอยู่ในนี้หมดแล้วก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้นำไปซื้อกันเลยซื้อไปเพราะว่าแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนอาจารย์ก็ให้เป็นเพียงแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ไม่สนับสนุนหวยใต้ดินเพจปลอมให้ระวังเพราะตอนนี้กำลังระบาดมากเพจปลอมแล้วก็กลุ่มปลอมคนสุรินทร์ทีวีก็ส่งมาให้อาจารย์ดูว่ามีกลุ่มที่ว่าเรียกเก็บเงินเพื่อเข้าไปเล่น หวยใต้ดิน ก็ให้ระมัดระวังมิจฉาชีพเพราะว่าตอนนี้เกิดระบาดทั่วประเทศไทยเนาะก็ให้ลูกศิษย์ระมัดระวังเนาะแคปไว้แคปไว้หรือยัง
แคปเหรอครับ
แคปไว้นะ รัฐบาลไทยงวดนี้แคปไว้เลยขอให้มีลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคน ร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่อับจนขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งขอให้ปลดหนี้สินใครมีหนี้สินก็ให้ปลดหนี้สินขอให้ร่ำรวยเงินทอง นับจากนี้ไปขอให้เจอสิ่งดีๆกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ขอให้ร่ำรวยเงินทองทุกๆคน สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
มานะครับใครพิมพ์ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองร่ำรวยสาธุสาธุ
สำหรับตัวเลขแนวทางเราก็ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับ ไลฟ์ครั้งนี้นะครับผมขออนุญาตลงไลฟ์สดนะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ทางช่องแฟนเพจของเราด้วยนะครับผมแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับบริษัทขับอารมณ์ Channel นะครับท่านผู้ชม นะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมบริษัท ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับผม
อาจารย์ป้อมมีเลขในมือด้วยนะเนี่ยธรรมดา
สวัสดีครับผม
ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์มานะครับ